และเนี่ยคือ สามสิบเก้า ทฤษฎีใน Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด บางอันสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็คงน่าจะรู้กันอยู่แล้วอะนะ แต่บางอันก็แปลกๆไปหน่อยละมั้ง แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูกัน แซนก็ขอฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพันหนึ่งร้อย ไลค์กันด้วยล่ะ และช่องเราก็มีการสมัครสมาชิกกันด้วยนะ เพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง เอาสติกเกอร์ไปคอมเมนต์กันเท่ๆได้เลย เราก็น่าจะเสียเวลากันมาเยอะแล้วแหละ เอาละไปกันเลย เราสามารถใช้ crafter ในการ craft crafter อีกอันหนึ่งได้หรือเปล่า ซึ่งผมก็เตรียมของไว้พร้อมแล้วอะนะ เราก็มาลองกันเลยดีกว่า แล้วมันก็ craft ได้จริงๆแฮะ แถมผมก็ได้ achievement ด้วย เราสามารถใช้ hopper ส่งของ craft จาก crafter ได้หรือเปล่า ซึ่งโดยปกติมันก็จะอ้วกออกมานะ แล้วผมก็จะ craft เรือที่มันมีกล่องแล้วกัน และข้างบนผมก็ใส่สูตร craft สำหรับกล่องไว้แล้วอะนะ เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เออ มันก็อ้วกออกมาเหมือนเดิม หมาที่ใส่ชุดเกราะสามารถอยู่ในลาวาได้สิบวินาที อ้าวเหรอพวก มันเป็นคอนเทนต์น่ะ ขอโทษด้วยนะ เอ้ยโยมันอยู่ได้นานกว่าสิบวิด้วยซ้ำแฮะ ใน Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด เราก็สามารถเปลี่ยนสีของเกราะหมาได้เหมือนกัน งั้นผมก็จะลองคลิกขวาก่อนแล้วกันนะ ลืมไปว่าถ้าคลิกมันเปลี่ยนปลอกคอนี่หว่า แล้วถ้าหากเราลอง craft ดูล่ะ ผมก็จะเอาเกราะหมาใส่ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็สี เอ้ยโย มันเปลี่ยนสีได้จริงๆแฮะ ตอนใส่หน้าตาก็ประมาณนี้อะนะ แบบนี้คือหมาเกราะปกติ และนี่คือแบบเปลี่ยนสี แต่มันก็ไม่ต่างกันมากแฮะ น่าจะมี Amber Trim หรือว่าอะไรที่มันเปลี่ยนลายได้ก็ดี และถ้าหากใครคิดว่าเกราะหมาควรมีลายมากกว่านี้ ก็คอมเมนต์อีโมจิรูปหมาไว้ข้างล่างด้วยล่ะ และใน Minecraft Bedrock เราก็สามารถเปลี่ยนสีเกราะหมาได้เหมือนกัน งั้นผมก็ลอง craft ก่อนละกันนะ ว่าจะได้หรือเปล่า เออ มัน craft ไม่ได้แฮะ หรือว่าใน Minecraft Bedrock มันเปลี่ยนสีเกราะหมาไม่ได้แฮะ เสียใจด้วยนะหมาน้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ใน Minecraft Bedrock เราเอาสีมาจุ่มได้นี่ ผมก็จะจุ่มสีไปก่อนละกัน เอาล่ะ เรามาลองดูกันเลยดีกว่า มันเปลี่ยนได้แฮะ ถึงมันก็จะดูแปลกไปหน่อย พอดีผมก็ไม่เคยเล่น Minecraft Bedrock เลยนะ และถ้าใครชอบ Minecraft Bedrock มากกว่า Java ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ และใน Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ก็จะมีไอเทมใหม่ชื่อว่า Wind Charge และเราก็สามารถใช้มันในการ เอ็ม แอล จี ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าผมก็ลองเลยดีกว่า แล้วมันก็ใช้ได้จริงแฮะ แถมใช้ง่ายมากเลยด้วย และใน Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ก็จะมี Enchant ใหม่ที่มีชื่อว่า Wind Burst ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เนี่ย ก็กลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะ ผมอธิบายไว้หมดแล้วนะ ซึ่งเราก็จะมาลองกันว่าเราสามารถใช้ Wind Charge หลังจาก Wind Burst ได้หรือเปล่า และผมก็ได้วางหมูมารับกรรมไว้ตรงนั้นแล้วอะนะ โดยที่ผมก็จะลงไปตีมัน ให้เด้งขึ้นมาแล้วก็ใช้ Wind Charge ต่อ ขึ้นไปยอดตรงนี้อะนะ เอาล่ะ มันทำได้แฮะ แถมมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า เราสามารถใช้ wind charge ในการปาใส่ dripstone ให้มันตกลงมาได้ และนี่คือแขกรับเชิญของผมอะนะ นายพร้อมหรือเปล่าพวก เอาเป็นว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่า มันไม่สะเทือนเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ถือว่านายโชคดีไปแล้วกันนะ เราสามารถปา wind charge ผ่านไฟให้มันไปพังหิมะข้างหลังได้ ซึ่งในคลิปเก่าๆก็ผมลองกับหิมะและไข่ไก่ไปแล้วอะนะ มันก็พังได้ทั้งคู่เลย เรามาลองกับ wind charge กันเลยดีกว่า เพราะว่ามันก็ปาได้เหมือนกัน แล้วมันก็ละลายหิมะจริงๆแฮะ เป็นรูเลย เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไปมันก็เหมือนโดนัทเหมือนกันแฮะ ถ้าหากเราใช้ command gamerule random tick speed มันจะทำให้ไฟ copper เก่าลง ไวขึ้นกว่าเดิม ผมจะลองใส่สักห้าหมื่นแล้วกันนะ เอ้ยโย มันเห็นตั้งแต่กด spacebar เลยแฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงแล้วกัน แถมตอนนี้ความสว่างมันก็ไม่เหลือแล้วด้วย ถ้าหากเราขุด trial spawner ด้วยที่ขุด silk touch เราก็จะได้ spawner มา เอาเป็นว่าผมก็เริ่มขุดเลยดีกว่า โอ้ยขุดเสร็จแล้วไม่ได้อะไรเลย ใน Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด เราก็ยังใช้บั๊กเอ็กซเรย์ได้อยู่ ซึ่งวิธีแต่ละคนก็แตกต่างกันนะนะ ผมก็จะใช้วิธีนี้แล้วกัน เอาล่ะ เรามาพิสูจน์กันเลยดีกว่า มืดสนิท ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาใช้วิธีนี้กันหรือเปล่า ขึ้นว่าพิสูจน์ไม่ได้แล้วกัน และถ้าใครมีวิธีที่เจ๋งกว่านี้ ผมก็ฝากพิสูจน์ด้วยละกันนะ เอามาบอกด้วยล่ะ พวกแมงมุมจะกลัวตัวอาร์มาดิโล มันฟังไม่ค่อย make sense แฮะ เอาเป็นว่าเราก็มาลองก่อนแล้วกัน ลองแมงมุมสักตัวหนึ่งก่อน เอ้ยโยนั่นนายจะไปไหนอะแมงมุมมันจะกลัวจริงเหรอ เนี่ยอาร์มาดิโลนะเนี่ย ผมลองอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่ค่อยน่าเชื่อเลยแฮะ เอามันไปเยอะๆเลยแล้วกันนะและพวกนี้มันก็ปีนหนีกันหมดเลย ทำไมมันถึงกลัวกันนะ ถ้าใครรู้ผมก็ฝากบอกหน่อยสิ เราสามารถปา wind charge ได้ไกลกว่าปา ender pearl ผมจะเอารูนี้เป็นตัวตั้งแล้วกัน แล้วก็เลื่อนเมาส์สูงขึ้นมานิดหน่อย Ender Pearl ได้ไกลประมาณนี้แฮะ แล้วถ้าเป็น wind charge ล่ะ ผมจะบินตามแล้วกัน หรือบางทีก็ไม่ต้องบินตามก็ได้อะนะ น่าจะรู้ผลกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะนะ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วกัน ถ้าหากเราใช้ command ที่ทำให้เราตัวใหญ่ เราก็จะสามารถตีได้ไกลขึ้น เอาล่ะ เรามาลองกันเลยดีกว่า เอาเป็นเจ้าหมูตัวนี้แล้วกัน เออ ผมก็พยายามตีแล้วนะ มันตีไม่โดนเลย แถมผมก็ทุบบล็อกอะไรไม่ได้เลยด้วย แสดงว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วกัน เราสามารถใช้ dispenser ในการยิงพลุให้เป็นทางตรงได้ ซึ่งเท่าที่ผมจำได้ในเวอร์ชันเก่าๆ มันก็จะยิงขึ้นฟ้านะ เอาเป็นว่าเราก็มาลองกันเลยดีกว่า และใช่ มันยิงเหมือนจรวดเลยแฮะพลุมันก็คือจรวดนี่หว่า ก็ก็จรวดอันเล็กๆ ช่างมันแล้วกัน และเราก็สามารถใช้พลุในการยิงแจกันหลายๆอันได้ และใช่จริงด้วย มันยิงแตกทุกอันเลย อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ตั้งแต่ยิงทางตรงจนถึงยิงแจกันได้ด้วย และถ้าเป็น wind charge ล่ะ มันจะยิงแจกันแตกได้หรือเปล่า แล้วมันก็ยิงแตกเหมือนกันแฮะ เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย แต่เสียดายเหมือนกันแฮะ เพราะว่ามันแตกแค่อันเดียว และนี่คือ Breeze มีคนบอกมาว่ามันกัน fall damage อะนะ ผมจะลองที่ความสูง สิบห้าบล็อกแล้วกัน เอาล่ะ ขอให้โชคดีนะพวก แล้วมันด้วยการ fall damage จริงๆแฮะ ถึงตัวมันจะบินไม่ได้เหมือน Blaze แต่มันก็เป็นลมสินะ เราไม่สามารถยิง Blaze ด้วยลูกธนูได้ มันจะ warp หนีเหมือน Enderman หรือเปล่า เอาเป็นว่าเราก็มาลองกันเลยดีกว่า และใช่ มันกันลูกธนูจริงๆด้วยแฮะ แต่ก็น่าผิดหวังนะ ผมนึกว่ามันจะ warp หนี เราสามารถปา wind charge ใส่ Blaze ได้ และใช่ เราสามารถปา wind charge ใส่มันได้ แถมมันก็เจ็บด้วยอะนะ ไม่ใช่ว่าสิ่งนี้มันออกมาจากตัวนายเหรอเพื่อน และเราก็สามารถใช้ wind charge ในการขยับ shulker ได้เหมือนกัน เออไม่อะเหมือนเราปาระเบิดลมใส่มันมากกว่า Minecraft มี end credit ใหม่ หลังจากที่เราจบเกม แสดงว่าผมก็ต้องไปต่อยไอ้เจ้าจิ้งจกบินได้นี่ก่อนแล้วกัน โอเคเอาล่ะ ทุกคนพร้อมหรือเปล่า และใช่ มันมี end credit ใหม่จริงๆ แถมดูสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย แต่พวกเราก็คงกดข้ามกันอยู่ดี เราสามารถใช้กรรไกรในการถอดกอหมาได้ และมันก็ถอดได้จริงๆแฮะ แต่ทำไมต้องเป็นกรรไกรวะเนี่ย เราสามารถใช้แปรง แปรงเกล็ดอามาดิโลจนตัวมันโล้นได้เลย เออ ไม่อะผมว่าผมก็แปลงมาโคตรเยอะแล้วนะ เก็บเกรดไว้กี่อันวะเนี่ย ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด มันก็มี potion ใหม่เข้ามา แล้วมันก็มีชื่อว่าโอมินุส และใช่ มันมีจริงด้วยแฮะ แล้วมันก็ให้ buff Bad Omen ด้วย แต่ชื่อมันคล้ายๆ คล้ายๆอันนั้นเลยอะนะ ใน Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด เราสามารถเร่งเวลาได้ด้วย command นี้ แล้วเราก็เร่งเวลาได้จริงๆแฮะ ดูเจ้าพวกนี้สิ มันวิ่งโคตรไวเลย แล้วเราก็สามารถใช้ command เมื่อกี้ทำให้ copper เก่าลงไวขึ้นได้ เออ ไม่อะเหมือนมันไม่ได้ผลเลยแฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียว แต่ไอ้พวกนี้ก็ซิ่งเหมือนเดิม เราสามารถเปิดประตูได้โดยใช้ wind charge และใช่ เราใช้ wind charge เปิดประตูได้จริงๆสำหรับคนที่ขี้เกียจเปิดประตู ก็เอาไปใช้กันได้เลยนะ และใน Minecraft Java เราก็เอาสีไปโยนลงในหม้อได้แล้ว เออ ไม่อะมันเอาสีลงหม้อไม่ได้ แต่ผมก็อยากให้มันทำได้นะ ทั้งสีและก็ potion เลย และถ้าหากใครอยากให้ Minecraft Java ทำได้เหมือน Bedrock ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ ว่าจะใช้ทำอะไรกัน ส่วนผมก็อยากจุ่มลูกธนูได้อะนะ จะได้ไม่ต้องไปล่ามังกรให้เสียเวลา เราสามารถต่อย wind charge กลับไปใส่ Blaze ได้ และใช่ เราต่อยกลับได้จริงๆ จะว่าไปไอ้ตัวนี้มันจะกากไปไหนวะเนี่ยอามาดิโลตอนนี้มันหดตัวอยู่ สามารถรอดจากการตกที่สูงได้ ผมเอาเป็น ยี่สิบบล็อกแล้วกัน ลองแบบไม่หดตัวก่อน แล้วถ้าแบบหดตัวล่ะ เอโย มันรอดแฮะถือว่าเจ๋งใช้ได้เลยนะเนี่ย และถ้าหากใครชอบอามาดิโลก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ และเนี่ยคือทฤษฎีที่ผมได้มาจากเพื่อนๆน่ะนะ วิลเลเจอร์ในแต่ละ biome จะมีโอกาสสุ่มสมุด enchant แตกต่างกันไป เช่นใน taiga ก็จะมีกันไฟ ตีติดไฟ และก็ธนูไฟ อันนี้น่าสนใจแฮะ สงสัยต้องลองหน่อยละกัน เหมือนตัวแรกจะไม่ใช่แฮะ ลองไปดูตัวอื่นก่อนละกัน ตัวนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน อันนี้ผมก็ไม่รู้แฮะว่าเป็นเรื่องจริง หรือแค่ความเชื่อ หมาจะกัดบล็อกหรือเปล่า เหมือน skeleton ผมจะทำกรงขังก่อนละกันนะ แล้วก็ใส่บล็อกเข้าไป ตามด้วยหมาสักสองสามตัว และใช่ มันไล่กัดเป็นขนมเลยแฮะสงสัยหมาใน Minecraft คงจะชอบกระดูก แต่ในชีวิตจริงอย่าเอากระดูกให้หมากินล่ะ มันกินไม่ได้ ถ้าตัวนี้ใส่ชื่อเจฟ มันจะเกิดอะไรขึ้น ตัวมันจะเป็นสายรุ้งหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเราก็มาลองกันเลยดีกว่า เออไม่อะถ้ามันเป็นสายรุ้งก็คงจะเท่น่าดู เออถ้าใครอยากอ่านก็กดหยุดคลิปได้เลยนะ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้บล็อกก็คือ skeleton ที่มันจมน้ำหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนแฮะ ผมจะเอามันขังไว้ใต้น้ำแล้วกัน และเดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะมาเฉลยให้แล้วกัน ทฤษฎีนี้ก็ยาวเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้แล้วกันนะ ถ้าหากเราใช้ command นี้ Ender Dragon มันจะตัวเล็กลงหรือเปล่า น่าสนใจแฮะ เรามาลองกันเลยดีกว่า เออไม่อะมันก็ตัวเท่าเดิมนะ ถ้าพี่กดย่อก่อนถึงพื้น เราก็จะไม่ตาย เฮ้ยโยไม่ตายจริงด้วยแฮะ ลองไปทำกันดูนะทุกคนโคตรเจ๋ง เออก็ผมก็รอมาสิบนาทีแล้วอะ skeleton มันน่าจะจมน้ำไม่ได้แหละ เพราะว่ามันตายไปแล้วทีหนึ่ง มันก็คงไม่เป็นบล็อกหรอกมั้ง เป็นยังไงกันบ้างล่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แต่มันก็ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วแหละ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่ผมจะไป ผมก็มีอะไรมาให้เพื่อนๆดูนิดหน่อยนะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า and see you guys next video. Bye bye. อย่าลืมอาบน้ำกันด้วยล่ะ